สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โหมดล่อนั่นเองนะครับ การล่อนะครับล่อในบังเกอร์ A Alpha นั่นเองนะ บังเกอร์ Alpha เนี่ยมีเทคนิคล่อนะครับหลายเจ้าอยู่เหมือนกันนะ เรียกว่า มีคนมีประสบการณ์ที่เขามาแชร์มีเยอะมากเลยนะ <laughs> แต่ว่าเท่าที่ผมไปหาดูแล้วนะ มันโอชั้นชั้นไหนเนี่ยชั้นสามเนี่ยมีเพียบเลยเกลื่อนตลาดเลยนะ ก็รู้รู้กันหมดแล้วนะ แต่อ่าอันนี้ผมมาสอนเลยนะครับ สอนแบบละเอียดเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรละ เราไปเริ่มกันดีกว่าครับ ชั้นนี้อ่ะเป็นไปได้นะครับ ให้เราสับเป็นกลิ้งนะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรเลยก็เป็นแอบก็ได้นะ ไป ชั้นแรกล่อเลยครับล่อมาเลย แนะนำให้เป็นชุดทหารนะครับ เนี่ยเป็นชุดทหารเลยนะครับ อย่าอย่าใส่ด้อยกว่านี้นะครับ ที่นี่มันอันตรายนะเนี่ย อันนี้ก็จะทำให้แบบถ้า ผู้เล่นใหม่หวาดหวั่นหน่อยนะ เพราะว่า ตอนที่มันตีเนี่ยมันก็ตีแรงซะด้วยสินะ ตีแต่ละครั้งก็เลือดเกือบหมดหลอดเลยก็ว่าได้นะ อ่า ต่อไปนะครับ ด้านในเนี่ย ถ้าเรายังไม่ได้เตรียมของนะแนะนำให้ไปเตรียมเลยนะครับ แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องเป็นยายากล่องใหญ่นะครับ ถ้าเป็นยากล่องใหญ่เนี่ยเราก็ต้องรอให้เลือดมันลดก่อนนะ เลือดมันลดเยอะๆก่อนก่อนค่อยใช้นะครับ แนะนำให้เป็นอาหารเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะ แล้วเราก็จะได้กดรัวๆนะครับ อ่า อันนี้เนี่ยเผื่อมันติดนะครับ ให้ไปตรงกลางนะครับ ไปตรงกลางเลยนะ แล้วก็วิ่งตรงไปนะ กดใช้รัวๆเลยครับ กดใช้รัวๆ อ่า ผมโดนระเบิดแล้วนะ กับ กับลูกตุ้มน้ำด้วยนะ ก็กดใช้รัวๆไปมันก็จะไม่เป็นอะไรนะ อ่า รอให้ให้พวกเขาเข้ามาครบก่อนนะ อ่า เราจะใช้ถุนระเบิดก็ได้นะครับ ถุนระเบิดก็นัดเดียว นัดเดียวก็คือไม่ได้เสี่ยงอะไรนะครับ แต่ว่าข้อเสียของการทำแบบนี้ก็คือว่า อ่า พอซอมบี้มัน มันตายแล้วเนี่ย เราจะเก็บของยากแค่นั้นเองนะ มันก็จะเก็บของยากหน่อย แต่ว่ามัน นี่แหละครับ มันก็ต้องแลกมาว่าเราจะเก็บของยาก แต่ว่ามันก็จะง่าย แบบว่าฆ่าซอมบี้ได้ง่ายนะ ถ้าใครไม่มีเนี่ยแนะนำให้เป็นลูกระเบิดก็ได้นะ แล้วเราก็รอจังหวะก่อนว่ามันหย่อนได้ไหมนะ หย่อนไม่ได้เราก็ค่อยๆขยับไปนะ ขยับไปทีละเล็กละน้อยนะ เดี๋ยวขอลดเสียงลงก่อนนะ ขยับไปทีละเล็กละน้อยก็ลองกดดูนะครับว่ากดได้ไหม อ่า มันกดได้นะครับ กดสองครั้งนะครับ กดสองครั้ง อ่า พอพอมันระเบิดครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็รอสักหนึ่งวิก่อนนะครับ แล้วก็ออกมา ย้ำนะครับให้ออกมานะครับ ถ้าไม่ออกมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเหรอ ก็เราจะโดนลูกตุ่มน้ำเนี่ย ฆ่านะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะ ส่วนด้านในเนี่ยเหรอ ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะยิงไหมนะครับ ถ้าใครไม่ยิงก็แนะนำให้แบบว่าล่อออกมาข้างนอกก่อน อ่า แล้วก็เข้าไปกดกลิ้งนะ มันก็จะต่อยไม่ถูกนั่นเองนะ แล้วเราก็มาเปิดตรงนี้ออกไปได้เลยนะครับ จังหวะก็จะเฉียดฉิวหน่อยนะ เพราะว่ามันมันใกล้ตัวเรามากเลย บางครั้งผมก็โดนต่อยก็มี อ่า แนะนำให้ยิงไปเลยนะ ธนูแก้ขัดนะ โอ้ยมันไม่ได้แก้ขัดแล้วนะครับ คือ damage ห้าสิบมันไม่แก้ขัดแล้วแบบนี้ คือมันมันใช้ดีเลยนะเนี่ย ใช้ดีมากครับ ไม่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 แก้ขัดละ ขัดได้ทุกอย่างเลยแหละ อุ้ย ถ้าไปขัดป้อมปืนได้นี่จะดีใหญ่เลยนะ ลองไปขัดป้อมปืนปืนดูไหมว่ามันได้ไหมนะ อ่า การเก็บนะครับ เก็บตัวนี้มันก็จะยากหน่อยนะ เพราะว่าเราต้องแบบว่าเข้าไปในลูกตุ่มหนามเนี่ย เนี่ยมันก็จะสั่นอย่างนี้นะ <laughs> เรียกว่าเก็บยากมากนะ เฮ้ย ผมเพิ่งมารู้เว้ยนะครับว่าหน้าไม้เนี่ยมันสามารถเอามายิงป้อมปืนได้นะครับ ตัวนี้ถือว่ามันไกลระดับหนึ่งเลยนะ แล้วมันเอามายิงป้อมปืนได้นะครับ โอ้แบบเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเข้าเท่าไหร่ เข้าทีละสิบเอ็ด ชาติไหนจะพังเนี่ย คือหน้าไม้เนี่ยเป็นลูกธนูนะครับ ลูกธนูเนี่ยมันไม่เข้ากับป้อมปืน ก็โอ้ น่าจะนานหน่อย ในเนี่ยน่าจะทำไม่ได้นะ ผมผมยังไม่ได้ลองนะ อันนี้ยังไม่ได้ลองก็ไม่รู้ว่าทำได้ไหมนะครับ นี้นะครับ ชั้นนี้เนี่ย มีคนบอกหลายครั้งนะครับ ว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้ แต่ว่ามันก็ยังมีคนแบบว่า เออ มีคนคอมเมนต์ช่องของผมนะครับ ว่าติดเสา ติดเสาติดกำแพงแล้วก็ตาย เอ่อ บางครั้งก็อาจจะไม่กล้าทำบ้างนะครับ อันนี้เปิดให้เร็วๆนะ เปิดให้เร็วๆเลยนะ เอ่อ เทคนิคเปิดเร็วๆก็คือว่ากดที่รูปมือนะครับ แล้วก็กดที่รูปย่องเนี่ย ตรงนี้นะ เนี่ย ให้มันเร็วๆนะ นี่เรียบร้อยนะ มันก็จะมองไม่เห็นนะ ตัวนี้ถ้าเป็นมือใหม่อะผมคิดว่าฆ่าให้หมดนะ แต่ถ้าไม่เป็นมือใหม่เนี่ย ให้ฆ่าตัวนี้แล้วก็ไปได้เลยนะ ไปได้เลย แต่ว่าถ้าไม่ใช่มือใหม่เนี่ย อันนี้ผมสอนมือใหม่นะ มือใหม่ให้แนะนำว่าเปิดตัวนี้แล้วก็เข้าไปฆ่าด้านในได้เลยนะ ฆ่าด้านในเลยนะ อันนี้ผมจะบวกเลย ไม่ ไม่มีบั๊กกำแพงนะ เพราะว่ามันจะช้า โห เรียกว่าผมไม่ได้มีกล่องยาเลยนะเนี่ย ก็ใช้ชะ เรียกว่าต้องแบบว่าประหยัดนะนะ ประหยัดเกินไปนะ ผมติดนิสัยประหยัดก็อย่างนี้แหละครับ แต่ว่ามันขออัปเดตเรื่องเรื่องอีเวนต์หน่อยนะครับ อีเวนต์ที่มันมาเนี่ย ผมทำอีเวนต์ไปถึงไหนแล้วอ๋อเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เฮ้ย ออกก่อนออกก่อน เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็จะมีเนี่ยลากกวางชั้นสูงเนี่ยได้เรียบร้อยแล้ว ส่วนไอ้พวกนี้เนี่ยก็เกือบได้นะครับ อันนี้เขาให้ทำธน ธนูนะครับ ธนูล่าสัตว์ ธนูล่าสัตว์เนี่ย คืออันนี้ คือธนูล่าสัตว์ก็คือธนู ทำไมไม่บอกว่าสร้างธนู แล้วธนูล่าสัตว์กับหน้าไม้ล่าสัตว์มันก็คล้ายๆกันด้วยสิ อ่ะ อ่ะอันนี้เรามาเอาได้นะ อ่ะ แล้วก็หมูป่าเนี่ยมันก็โอ้หมูป่าเนี่ย เอ่อมันมันก็ตีแรงระดับหนึ่งแล้วก็เร็วเร็วระดับหนึ่งนะครับ ตีเร็วแล้วก็ตีแรงแต่ความสา ความสามารถของมันเนี่ยก็คือว่ามันเดินวนไปวนมามันไม่อยู่นิ่งๆนะครับ แล้วการที่เราจะไปรอบหลังมันได้อะโอ้ยากครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันมีเกราะที่หนามากนะ เรียกว่าปืน ถ้าเราใช้ธนูเนี่ยไปสอยมันเนี่ยก็เข้าน้อยนะครับ ถ้าเป็นอาวุธเนี่ยก็ยิ่งเข้าน้อยเข้าไปใหญ่นะโอ้ การที่จะฆ่าตัวนี้ได้เนี่ย สมมุติว่ามันต้องการแบบว่าอะไรนะ ต้องการแบบ อ่าวันหนึ่งเนี่ยมันต้องการประมาณสักสิบอันเนี่ยแหละประประมาณเขี้ยวหมูสิบอันหรือว่าแปดอันนะแต่ว่าอันนี้วันหนึ่งเนี่ยมันต้องการแปดอันนะก็เอาไปใส่นะแปดอันก็โอ้ตาเหลือกนะ อันนี้ก็ใช้แบบว่า อาวุธที่มัน damage แรงมากพอที่จะฆ่าเขาครั้งเดียวอะ เอาดีหน้าไม้ตัวนี้สองครั้ง ปิวไปหนึ่ง อ่าตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ไม่ไปเกินเส้นสีเขียวเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่เกินเส้นเส้นสีเขียวเนี่ยแล้วก็ตีเนี่ย มันจะมองไม่เห็นเรานะ แต่ถ้าเราเข้าไปเกินเนี่ย มันจะเห็นนะ อันนี้เนี่ยมันเป็นค้อนนะครับ ค้อนเนี่ยมันไม่ยาวพอนะ ก็หน่อย ค้อนมันไม่ยาวพอนะถ้ายาวพอก็โอโอเคอยู่นะ พังไปหมดเลย อ่าช่วงนี้อ่ะเป็นช่วงอีเวนต์นะครับ ผมก็อยากจะ บอกท่านผู้ชมด้วยนะว่า อย่าลืมนะครับ อย่าลืมที่จะ หาเศษเหล็กไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้ ผมเพิ่งมารู้เว้ยว่ากวางเนี่ยไอ้กวางกับกับม้าม้าป่าเนี่ย เราไม่อย่าอย่าไปเอาอาวุธเนี่ยไปตีมันนะครับ เราให้ ให้เอาเนี่ยกับดักเนี่ยไปไปฆ่ามันแทน คือทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วยล่ะก็เพราะว่า อ่าอาวุธเราเนี่ยมันพังง่ายอยู่แล้วนะครับ ก็แนะนำให้เป็นแบบว่ากับดักหมีแทนนะกับดักหมี ผมลองแล้วกับดักหมีใช้กับหมีนะครับโอ้เลือดลดไม่ได้เยอะอะไรนะค่อนข้างเปลืองเลยด้วยซ้ำนะ มา ทาดา อ่าสิ่งที่เรามาก็คือเราจะมาเปิดตัวนี้ก่อนนะเปิดตัวนี้ก่อน แล้วเราค่อยวนกลับไป ไป อันนี้ผมแนะนำให้เป็นปืนนะครับแนะนำให้เป็นปืนเลยเพราะว่า ใช้ปืนยิงไปคนละเม็ดสองเม็ดได้เลยนะ อันนี้เราไม่ต้องเข้าไปลึกนะครับก็ยิงไปแล้วก็วิ่งออกมา อันนี้ก็ฉิดเฉียดนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้เข้าใกล้มากอันนี้ก็ยิงออกไปนะ แล้วก็ก็ล่อมาเลยนะครับ เราส่วนมากมันจะติดไหมเหรอไม่ติดครับเราต้องฆ่าตัวเล็กออกก่อนนะตัวเล็กเนี่ยมันจะทำให้เราติดกำแพงนะครับตัวอ้วนเนี่ยส่วนมากมันวิ่งไม่ทันเราก็ไม่ติดนะ ก็ประมาณนี้เลยนะก็วิ่งชิดตรงนี้เอานะเพราะว่าตัวอ้วนเนี่ย ถ้าเราแบบว่าทำแบบเร็วๆอย่างที่ผมทำนะไม่มีทางทันหรอกครับ ตัวอ้วนเนี่ยก็ไม่มีทางทันนะ อ่าซอมบี้พวกนี้ก็เอาไว้ก่อนนะ แล้วก็มามากดล่อตัวนี้ไปอีกทีนึง ไม่ทันครับซอมบี้ไม่ทันยังไงก็ไม่ทันแน่นอน เรียกได้ว่ามีเวลาเหลือเฟือนะครับ อันนี้แนะนำให้ชิดกับชิดกำแพงไปเลยนะครับอย่าให้ซอมบี้ตัวอ้วนนะมันเห็นนะ ตรงนี้ก็เฉียดไปนิดนึงนะ ตรงนี้ก็เข้ามาตรงนี้นะครับไม่ติดครับตรงนี้ไม่ติดนะ ไปครับขึ้นด้านบนเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะรู้สึกว่าอึดอัดหน่อยนะครับถ้ามันมันมีโอกาสติดได้นะอันนี้แล้วก็หาทางแก้สถานการณ์อันนี้ตรงนี้ก็ไม่ติดนะครับ อันนี้เราคิดว่ามันจะติดแต่ความจริงมันไม่ติดนะ ตรงนี้ก็ไม่เหมือนกัน แบบชิวๆเลยนะครับตรงนี้ชิดกล่องครับตรงนี้ชิดกล่องชิดกล่องเขียวนะครับถ้าไม่ชิดกล่องเขียวเนี่ยเราอาจจะตายได้นะ อันนี้ก็เพิ่มยาให้ทันแล้วกันนะ โอเคไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้ว เมื่อก่อนเนี่ยผมโดนโดนอะไรนะโดนโดนฆ่าไปเว้ย เพราะเพราะว่าแม่ผมโทรมา ก็ตายเลยนะ นี่เรียบร้อยนะครับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยๆขยับไปนะค่อยๆขยับไปแล้วก็กดลูกระเบิดไปนะ ลองกดรัวๆดูนะครับเผื่อมันมันจะได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้ได้ง่ายๆขนาดนั้นนะค่อยๆขยับไปครับขยับทีละเล็กนะครับมือเราต้องเบาๆด้วยนะกดตรงนี้เบาๆนะ ค่อยๆนะค่อยๆอ่าได้แล้วหนึ่งครั้งอย่าถอยครับอย่าถอยยืนอยู่ตรงนั้น อย่าถอยนะครับอย่าถอยกลับเลยถ้าโดน damage จากระเบิดก็อย่าถอยนะครับ เรา เราต้องการหกร้อยนะ damage หกร้อยแล้วลองกด อ่า ถ้ามันกด ลูกระเบิดอีกทีเนี่ยกดได้เนี่ยแล้วให้เรากดสองครั้งนะครับ อ่า ลองกดดูนะ กดได้ไหม ไม่ได้ครับ อ่า ถ้าไม่ ถ้าไม่ได้เนี่ย เราลองกดไปดูอีกนะ ไม่ได้ อ่ะ ลองดูอีกนะ ลองขยับนะครับ ขยับถอยหลังดูนะ ขยับถอยหลังดู โอเค ถ้าได้แล้วก็กดสองครั้งเลยนะ แล้วก็หลบหลังกำแพง ไปครับ ต่อไปชั้น ชั้นล่างนั่นเองฮะ อันนี้ผมเผลอไปฆ่าเรียบร้อยแล้วนะ ก็เพราะความเคยชินนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วล่ะ <laughs> ทุกคนอาจจะไม่เห็นกับผมนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าผมฆ่าตรงไหนไปแล้ว อ่า เนี่ยนะครับ ผมฆ่าห้องตัวนี้ไปแล้ว แต่ความจริงห้องนี้ไม่ต้องไปฆ่า เราสามารถล่อได้กันเองนะ เปิดตรงนี้เข้าไปเลยนะ อ่า ถ้าจะใช้เทคนิคล่อเนี่ย ไม่แนะนำให้ไปเปิดตรงนี้นะครับ อ่า มา ชั้นแรกเราต้องลงไปด้านล่างก่อนนะครับ อ่า ไปหาซอมบี้ตัวเล็กนี่ก่อนนะ อ่า แนะนำให้ยิงทิ้งนะครับ ยิงทิ้ง อ่า เราก็จะมาตรงนี้นะครับ เนี่ย ค่อยๆใช้อาวุธเนี่ย ตีไปทีละตัวทีละตัวนะครับ อันนี้เนี่ยผมไม่ได้มีอาวุธประชิดเหลือเลย ก็ไม่ได้ทำเป็นตัวอย่างให้ อ่า เราก็มารออยู่ตรงนี้ก่อนนะ พอรอยักษ์อ้วนเนี่ยมันออกมาแล้วเราค่อยวนกลับไปนะครับ อ่า วนกลับไป ยิง ล่อมาตัวหนึ่ง อ่า แล้วก็ล่อมาอีก เรียกว่าโดนเข้าไปหนักอยู่นะเมื่อกี้อะนะ อ่า อันนี้เราก็จะล่อเป็นเป็นการล่อชั้นนั้นหมดแล้วนะครับ หมดแล้ว ล่อหมดหมดแล้ว แล้วก็ตรงนี้อีกนะ ยิงนะ แล้วก็ออกมา แล้วก็มาเปิดตรงนี้นะ เปิดตรงนี้ อ่า แล้ว แล้วก็มาตรงนี้ เปิดตรงนี้แล้วก็ชิดกำแพงครับ ชิดกำแพงเลย แล้วก็รอครับ มาครบก่อนนะ เราต้องนับก่อนนะว่ายักษ์ตรงนั้นน่ะมันมีกี่ตัว นะครับ เราต้องรอให้มันมาหมดก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่ามาไม่หมดแล้วเราจะวิ่งไปเนี่ย มัน มันจะไม่เข้ากับระบบนะ แล้วก็เราอาจจะตายได้เลยนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ พอมาซอมบี้มาหมดแล้วเราก็เปิดนะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเฉียดฉิวนะครับ ก็จะไม่โดนต่อยนะครับ อ่า ห้องนี้เราก็เข้าไปยิงแล้วก็ล่อออกมาได้เหมือนกันนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ให้แนะนำว่าให้กดวิ่งเร็วเนี่ยใช้มาเลยนะ แล้วก็มันก็จะกระเด็นออกมานะ แล้วก็จะออกมาระยะไกลหน่อยนะครับ ชิดกำแพงสักเล็กน้อยนะครับ ชิดกำแพงเล็กน้อย พอเราโดนต่อยไปมากๆเนี่ย แล้วเราก็ลองถอยดู ถ้าไม่ไหวเนี่ยก็ออกมานะ อ่า มาชิดตรงนี้เลยนะครับ ชิดตรงนี้เลย หัวนี้ผมเตรียมลูกระเบิดไว้รอเลย เตรียมสังหารโหดละ น่าจะมากันครบแล้วล่ะมั้ง น่าจะ น่าจะหมดแล้วล่ะ เพราะว่าซอมบี้อ้วนเนี่ย ผมดูตรงนั้นนะ ก็น่าจะหมดแล้วล่ะครับ มา มาประมาณนี้แหละ ได้เวลาเริ่มปฏิบัติการแล้วครับ ค่อยๆขยับไป ค่อยๆขยับไป อ่ะ ลองกดดู กดได้ไหม กดได้ บุ้ม อ่ะ แล้วก็กด ครั้งเนี้ย กดสองครั้งก็ได้นะครับ ถ้าหย่อนไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย อ่ะ มันต้องการเลือดอยู่หกร้อยนะครับ เพื่อฆ่าในโหมดง่าย โหมดยากก็ต้องการเลือดแปดร้อยนะ เลือดแปดร้อยก็คือลูกระเบิดสี่ลูก ต้องการลูกระเบิดสี่ลูก อันนี้ต้องการลูกระเบิดสามลูก สองลูกสุดท้ายเนี่ยเราจะกดรัวแค่นั้นเองนะ อันนี้ก็กดรัวๆไปเลยนะ กดรัวๆไปเลย อ่ะ กดรัวไปเลยนะ แล้วถ้าไม่กดรัวเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ก็เมื่อซอมบี้เนี่ยมันตายไปแล้วนะครับ มันก็จะเล็งนะครับ ล็อกเป้าตัวใหม่ ตัว ตัวใหม่นั้นอาจจะอยู่ไกลเกินไปหรืออยู่ใกล้เกินไปนะครับ มันอาจจะแบบว่าไม่ แบบว่าไม่อะไรนะ ไม่ มันอาจจะไม่ตรงเป้ากับเป้าหมายนะครับ เราก็ต้องแบบว่างอกแงกงอกแงกแบบนี้นะครับ เนี่ยเดินไปเดินมาแบบนี้นะครับ เพื่อหาจังหวะนะครับ จังหวะที่ ที่มันใกล้จะตายนะครับ ถ้าเราหย่อนไปสองครั้งแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ทำแบบว่ากดรัวๆสองครั้งสุดท้ายเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เราก็จะได้แบบว่าหย่อนระเบิดใส่ยักษ์นะครับ การหย่อนหย่อนระเบิดใส่ยักษ์เนี่ย ถ้าเราแบบงอกแงกงอกแงกแบบว่าหาจังหวะนะครับ เรามีโอกาสตายได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคล่อนะครับ ของชั้นที่หนึ่งนะ เอ้ยไม่ใช่ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แม้ตั้งแต่มีหน้าไม้ก็ไม่กลัวแล้วตัวนี้ฆ่าทิ้งได้เลยนะเนี่ย จะจับเชือดก็ได้นะ จับเชือดลงหม้อก็ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มัน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่รอบนี่หว่า เกือบไปแล้ว อ่า เรียบร้อย เรียบร้อย อันนี้ผมจะไม่ได้ไปสอนโหมด hard นะครับ โหมด hard ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ใช้แบบเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าโหมด hard เนี่ยผม ก็น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งแหละนะ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่อะผมไม่แนะนำให้เป็นชั้นชั้นสุดท้ายเนี่ยอย่าไปทำนะครับ มันมันทำได้ยากมากนะครับ ชั้นสุดท้ายอย่าไปทำเลยนะครับ ในโหมด hard อย่าไปทำอ่าส่วนส่วนชั้นสองชั้นสามเนี่ยทำได้หมดปกติเลยนะครับ อันนี้ก็คลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ ก็มาเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย